พิ่นยิ้มน้อยหนึ่งเนาะ
อ๋อขอบขอบใจหลาย
<laughs> อ้าวนี่เอาไปสองถุงเลยนี่
ขอบใจเด้อนะครับเด้อ
เอาไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเด้อ ซื้อมาให้ ซื้อหยังเลยนี่
น้อยน้อย
ยิ้มบาทหนึ่ง
โอ้ย
<laughs>
ใช่หน้าเอ้ยอย่าละอาย
เออถ่ายหน้าเด้อเด้อเด้อเออ ยิ้มแรกปลาทูมือนี่
เดี๋ยว
แมน กินข้าวก็ยัง
หัว
ตอนแรกนี่กะว่า
ว่าสิหาบักแตงไปตำ
สบายดี ทักทายสบายดี เอฟ ซี สุขูทุกคนเนาะ มื้อนี้กา มาพบพ้อกับบ่าวน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ อี พี นี้เฮาสิเฮ็ด อี พี พิเศษเนาะ เพราะว่าบ่าวน้อย สิเฮ็ดคอนเทนต์อัน ยิ้ม ยิ้มแลกปลาทู ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮากำลังสิเดินทางออกไป ซื้อปลาทูก่อนเนาะ ออกมาแต่บ้านพุ่นแหละ บ่ได้ว่าอยากเฮ็ดคอนเทนต์อันซื้อปลาทูแล้วก็ไป เลาะแจกให้ อันคนเนาะ แบบว่าเขาเจ้ากำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่าคนที่แบบ เป็นตารู้ตนเนาะเป็นตา อัน แนวกินแนวอยากบ่ค่อยมีหั้นนะเราก็เลยสิไปแจกจั่งซั้นแหละหรือว่าก็แจกให้คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานลำไร่ลำนาจั่งซี้เนาะพี่น้อง ก่อนสิแจกเราก็ว่าอยาก อันให้ เพิ่นยิ้มให้เบิ่งก่อนจักหน่อยเราจั่งสิได้เอาปลาทูให้เนาะ บ่รู้ว่าเราสิซื้อเท่าใดพี่น้องก็รอเบิ่งตามงบเนาะ อันนี้ก็บ่น้อยก็ใช้เงินที่ อันผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาเป็นน้ำค่าน้ำมูกน้ำมันในคลิปก่อนหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่น้อยก็เลยว่าอยากเฮ็ดประโยชน์เนาะก็คือเอาไป ซื้อแนวกินแนวอยากแล้วก็เอาไปเฮ็ด คอนเทนต์แจกให้ อ่าคนในบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ออกไป สองคนกับน้องอันเนาะ มื้อนี้ บ่รู้ว่าเราสิไปซื้อปลาทูอยู่ไสมาเบิ่งกันพี่น้อง ว่าอยู่แถวใกล้ๆมันมีปลาทูขายอยู่บ่หรือว่าเราต้องได้เข้าไปในเมืองก็ ถ้าฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ยไป เดินทางกันไปพี่น้องเอ้ยว่าสิซื้อแล้วก็ เอาไปแจกเนาะ ไป เอาล่ะพี่น้องตอนนี้บ่าวน้อยก็ มาฮอดร้านอันขายปลาทูสดแล้ว อิหยังวะ ตำหยัง
ตามนี้
โอ้ตำมา ตำมาเลยเนาะ
อือ นี่เด้
ไป อยู่พู้น ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่ง
ไปพี่น้อง
มันสิมีพวกอาหารสดเนาะ มีหยังแหน่มาเบิ่งกันว่าบ่าวน้อยสิเอาหยังแหน่แล้วก็ในงบเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเข้าไปเบิ่ง อันนี้ก็เป็นร้าน ขายเครื่องอยู่แถวบ้าน อยู่บ้านคำบักมาเนาะแม่นบ่
บ่แม่น บ้าน หนองดู่
บ้านหนองดู่บ่
แม่น
เอาจากถุงหนึ่งถุงละสิบหกพันเนาะ
จะคง เอาจะทงก็เอาทงเดียวหั่นแต่ว่า
สามสิบถุง
ไปกินให้มัน
แม่น
เมื่อไหร่จะคง
สิบถุงเบิ่ง
สิบถุงกับแสนหก
สิบ
มาเขาจะหมด
เออเถอะ
สิบสี่ถุง
สองอันพันหนึ่ง
สิบสี่ถุงถือเท่าไรรวม
สองแสนเก้าสี่
สองแสนซาวสี่
สองแสนสามสี่
อืมสองแสนเก้า
สองแสนสิบ
สองแสนเก้าเราลงไปหาเมื่อไร
สิบห้า
เออเอา
อ่าสิบห้าพันได้อยู่เฮ็ดคอนเทนต์เนาะมื้อนี้สองแสนสิบห้าเนาะ
กระบ้านมีทงเท่าไหร่
รวมทั้งหมดสองแสนสิบห้าพัน
กระบ้านมีทงหาหรือทงเท่าไหร่
จ่ายจวดจวดแล้วก็ถ่ายวิดีโอลงบ่
แม่น
ไป
สิหาเดี๋ยวสิไปเดี๋ยวบ่อยู่อีก
ผ่อนเท่าไหร่
สองแสนห้าสิบ
เอาใส่เบาะรถได้อยู่เนาะ
อืมจะได้
เบาะรถทางใหญ่อยู่
ได้เลยเด้อพี่น้อง
ตอนสามสิบห้า
กระบ้านตัวนี้มันก็จีออก
จักถึกจักโลติดเบิ่งได้บ่ปะ
ได้บ้างไหม
ใส่บ่เลย
นี่ดิ
นี่เด้
เออเอา
ติดเบิ่งก่อน
ได้ประมาณหกโลครึ่ง
เอานะเอาสามสิบห้า
หกโลครึ่งเนาะ
ได้หกโลครึ่ง
ขอบใจเด้อ
เออขอบใจที่กันสื่อพันสามหา
ฮะ
สื่อไปขายบ่
ซื้อไป ซื้อไปให้เขาเจ้า
ซื้อไปให้เขาเจ้า
แม่นไปแจกไปเดี๋ยวสิกลับก่อนพี่น้องเลยไปพอกันอยู่พุ่นละบ้านพุ่น
ใช่นะ
ได้แล้ว
แจกนำนี้นี่บ่
ฮะ
สิแจกนำนี้บ่
แจกแล้วบอกว่า กลัวคืออยู่เลย
อีเนาะ
เออเอาแจกเราจากทงหนึ่งเนาะปะถูกูว่านี่
มาสิถือ
เอาถือไปลองมาเหมือนแล้วกำลังขันเอาเห็นประมาณไอ้เอานี่นี่ปะทู ปลาทูซื้อมาให้
ใจขอบใจ
ซื้อยังเลยนี่
หน่อยหน่อย
ยิ้มบาทหนึ่ง
โอ้ย
<laughs>
ใช่หน้าเอ้ยอย่าละอายคน
เอ อ
ขอบใจขอบใจ
ถอยหน้าด้วยด้วยด้วย
ขนาดนั้นแน่วะนี่
ฮะ
แต่พนันแน่นี่ให้ครับเดียว
ให้จับผู้เดียวก็ได้ หรือว่า
ขอบใจขอบใจ
อันนั้นขางกันบ่พี่น้องกันบ่นี่
หน้าไก่กัน
หน้าไก่กันเนาะถอยหน้าด้วยด้วยป้าไปเฮ็ดแนวกิอยู่เฮ็ดแนวกิน
อ้ายมืออันนั้นหั้นแต่ว่าเนาะมือข้ามขัวแม่นบ่บ่แม่นติเนาะ
<laughs> ด้วยด้วย ฮะ แม่นบ่วะบ่แม่น
แม่นบ่มือข้อยข้ามพุยหะ
แม่นบ่ โอ้
โอ้
อะไรถึงคนอีก
แม่นเด้ ให้ถืกคนอีก
อ้ายพอดีถึงอ้ายที่เราอันนั้น
ที่เราหลุดค่าขัวให้
เราลดเงินค่าครัวเฮาเนาะ
เออ
เออ
ถือว่าถูกคนหั้นนะ
ถึงคนอีดีเนาะบังเอิญอีดีโดยอ้ายโอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังข้อยก็ให้ข้อยบ่บ่นึกว่าเจ้าซั่นใดให้ไปเลยพอดีอันนี้ป้าไปเฮ็ดไปอันเฮา
อุ้ยรถง่ายจ้ะ
ไปขึ้นขึ้นขึ้นเอาไปก่อนเออไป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 อยู่เพื่อนคือบ่ใส่หล่อเอามันหาบเอามันอันนี้ถ่ายแล้วบ่ถ่ายเลย
ไป เอาดินธรรมดาเนาะ
มาแล้วพี่น้องตอนนี้เราก็มาแต่เวียกเนี่ยเนาะพอดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หันมีคนมาซอยไอ้วินเนาะมาซอยลำหน้ามื้อนี้ป๊าดมื้อนี้ถือว่าแล้วไวเติบเนาะเพิ่นลำมีคนมาลำซอยนี่คืออันนี้เนาะสบายดีอ้ายไอ้ขาวแล้วก็เอื้อยยังเอื้อยมอดเนาะไอ้ขาวกับเอื้อยมอดเพิ่นมาลำหน้าซอยอันนั้นผู้ใดวะบัวคำแม่นบ่บัวคำสิหาบน้ำบัวคำกำลังสิหาบน้ำพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอ้ายบอกให้เอาเลาะให้มาสุกเอาเนี่ยมันง่ายไปเอาเลาะบ่ยายไปเอาเลาะมาให้มะเพื่อสิอันนี้ นี่เริ่มบัวค่ำเวลาหาบกะเอ้ยเอากะไปอันนี้ก็ใส่เลาะคือกันมันจะง่ายมันจังบ่หนักอ่ะพี่สัมผัสไม่ดื่ม
เอาออกบ่ได้บ่ฮะ
สบายดี
อ่าสบายดีโอ้กำลังปลาโตอยู่
ขึ้น
อืม
กำลังขึ้นแต่หน้าบ่
แม่นกำลังขึ้นแต่หน้าหน้าแล้วก็หาเก็บหอย
อ่า
เก็บหอยพอได้ให้น้องอยู่บ้านก็บ่มีของกิน
แม่นบ่
แม่น
เก็บหอยเสือดีเมื่อให้น้อง
แม่นเพิ่นสิเอาเมือบ้านเพิ่นบ่มีของกินแบบเดียวกับข่อยมาครั้งแรกแนว
โอ้ แม่นบ่
แม่นอยู่พุ่นก็
เรากำลังสิเมื่อบ่
กำลังสิเมือก็เด้อให้เพิ่นอาบน้ำในอยู่พุ่นก็บ่มีน้ำแหน่
เอออยู่พุ่นก็บ่มีน้ำคือกัน
แม่น
โอ้ย <coughs> แล้วอยู่หมองหมองใดวะข้อยลืม
เอา
อยู่ข้างเฮือนจ้ะบ่
เวลาเวลาเจ้าสิขึ้นไปมามื้อหน้าข่อยดิ
อืม
มันก็โตหิมข่อยโดด
หิมข่อย
เออโตข่อยสิขึ้นขึ้นหน้าข่อยแล้วก็อยู่บ้านนี้โดบนโน่นหั่น
อยู่เทิงหน้าผู้หรือว่าข่อยบ่อนสิขึ้น
ข่อยอยู่หน้าบ้านนี่
ในบ้านนี่บ่อยู่แถวในบ้านนี่เนาะ
เอออยู่ ในบ้านนี่เหมาะทางทางเดียวสิเข้าเฮือนข่อยดี
อ๋อ โดยโดย
ไปทางใหญ่สิเดียวเขาก็เจอเฮือนแล้วก่อน
เฮ็ดให้พี่น้องมาเบิ่ง
นี่แหละแบบนี้แหละชอบแบบนี้
กระท่อมแบบนี้เลยเฮือนเรา
เออกันจะไปจะเห็นก่อน
อันนี้ไอ้ขาวเนาะ
สบาย
แม่น
ไอ้ขาวเพิ่นมาดำหน้าซอยอัน
สวัสดีครับ
ไอ้ขาว
ไอ้วินเนาะเอิ้นไอ้วินนี่แม่นเอิ้นลูกเนาะ
เอิ้นลุงลุง
อืมเพราะว่าเพิ่นก็เป็นเคย
เป็นเขย
เป็นเคยบ้านคำบอนเนาะ
แม่น
อ่าเพิ่นมาดำซอยมื้อนี้พี่น้องซื้อจะได้นี่ลูกหน่อย
แม่น้อย
ไอ้น้อย <laughs> จักเดือนนะ
ได้ห้าเดือน
ห้าเดือนอ่ามื้อนี้เพิ่นมาดำหน้าซอยก็หลายหลายเติบได้พี่น้องเอ้ยได้หลายเติบพอดี
เออนี่เพิ่นสิเอาลูกเพิ่นไปเสียงเขาบ่ได้เสียงเพิ่นสิมาซอยอีก
อืมมื้ออื่นเพิ่นสิไปอันพาลูกไปเซ็งนักเรียนเก่งเด้อพี่น้องลูกชายเนาะ
แม่นจะ
ลูกชายเรียนปอะไร
ปห้า
เรียนปห้าเลยเนาะสิไปเซ็งนักเรียนเก่งพี่น้องพอดีมื้อนี้เฮาเฮ็ดคอนเทนต์เนาะ <laughs> คอนเทนต์เฮาก็คืออันคือยิ้มยิ้มแรกเนาะยิ้มแรกปลาทูเฮา <laughs> บ่ได้ซื้อปลาทูมาเนาะนี่พอดีว่าให้อ้ายเพิ่นเอาเมื่อบ่าบ่มีแนวกินเก็บหอยเอาบ่
แม่นแม่น
ผู้ใดเก็บหอยให้เด็กน้อยบ่
เล็กน้อย
เด็กน้อยน้องๆเนาะเก็บหอยว่าสิให้อ้ายเพิ่น
บ่ได้เพิ่นตัวกินมาเด้อ
เมื่อกินตอนแลงอยู่บ้านอ้ายก็มีอยู่อันคำบอนนี่ก็มีไร่มีนาอยู่บ่เฮ็ดได้เฮ็ดไร่ใส่นาอยู่บ่
บ่ เฮ็ดกันนำกันกับอันนั้นพ่อเฒ่าหั้นแหละเฮ็ดนาพ่อเฒ่า
เฮ็ดนาพ่อเฒ่า
แม่น
อ๋อตอนแต่แต่ตอนนี้ก็ออกเรือนแล้วเนาะ
ออกเรือน
ออกเรือนจากพ่อเฒ่าอืมตอนแต่
แบบนี้แหละ
อืม
กระท่อมมาทำกัน
เพื่อนเพิ่นก็
ก็บ่ใหญ่
บ่มีคือกันพี่น้องใหญ่ไอ้วินว่าส่ำกันกับกระท่อมที่ไอ้วินเพิ่นปลูกอยู่หัวหน้านี่แหละ
ถ้าว่าน้อย บ่เชื่อก็ลองไปดูเองโลด
อ๋อ
เออคันอยากรู้ว่าส่ำใดนะ
ตอนข้อยไปหาเจ้าเรื่อยๆเลาก็อยู่หั้นบ่
แต่ยังอยู่นำผู้เฒ่าอยู่
อยู่กับพ่อเฒ่าเนาะตอนนั้นเนาะ
ผู้เฒ่าได้ได้ให้ออกเรือน
เอาให้ออกเรือนก็เลย
หรือตั้งโตตั้งตนบ่ทันแล้ว เลยบัดนี้ก็เด้อปลูกกระท่อมเท่านั้นบัดนี้
อืม
ข้อยเป็นผู้ตัดเสาให้
อ๋อ
ปลูกให้ไปย่างอ้อมคือจังซั่นแหละแบบนั้นแหละ
โดยโดย
แต่คือหา ตอนนี้ก็ครอบครัวเพิ่นยังทุกข์อยู่
บ่ได้ยินดอก เอาซื้อปลาทูมาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเฮ็ดคอนเทนต์อัน ยิ้มแดกปลาทู ให้อ้ายเพิ่นยิ้มหน่อยหนึ่งเนาะ
อ๋อขอบมุกขอบใจหลาย
กล้องกล้อง
<laughs> อ้าวนี่เอาไปสองถุงเลยนี่
เออขอบมุกขอบใจเด้อนะครับเด้อเออ
เอาไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเด้อ
แม่นๆที่ ที่เพิ่นซื้อมาฝากให้นี่ขอบใจเพิ่นเด้อ <laughs> ลูกสามคนผู้ชาย
<laughs> ลูก ลูกจักคน สามคนเนาะผู้
ผู้ชายเบิด
ผู้ชายเบิด
ผู้ชายเบิดสาม
อ๋อผู้ใหญ่นี่เรียนปห้า
แม่นผู้ใหญ่เรียนปห้าผู้กลางปสอง
ผู้กลางเด้ ปสอง เรียนอยู่คำบอนนี่เนาะเพิ่นก็มากับเอื้อยสามคนกำลังสิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
ว่าเอา
โอ้โทษทีว่า
เฮาซื้อมา
มันเบิดนะพี่มันได้เด็ก
สิบกว่าถุงเนาะ พอดีเฮาสิเอาไปแจกอีกอยู่บ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอาดูให้ดู น้ำมือสีได้ยาก
พอดีอาบน้ำอาบน้ำแล้วจังเมื่อเนาะเพราะว่าอยู่พุ่นก็บ่มีน้ำอาบแม่นบ่
แม่นแม่นโดย อยู่พู้นก็บ่มีน้ำอาบแม่น
อืมพอดีให้เพิ่นอาบน้ำอยู่นี่อยู่บ้านมาหน่อยก่อนแล้วก็ จังสิพากันเดินทางกลับเนาะมื้อนี้ก็เพิ่นก็มาซอยครอบครัวไอ้วินเนาะก็ถือว่า อัน ได้งานหลายเติบมื้อนี้ผู้ เกือบอันแล้วเนาะซ้ำว่าให้หนึ่ง
เพิ่นมามื้อนี่ก็สำเร็จเด้
แต่ว่ามื้ออื่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้มาจักบ่เทื่อก็พา ลูกเพิ่นไปเซงเนาะ
แม่นถ้าเพิ่นบ่ได้ลูกเพิ่นบ่ได้ไปเซ็งก็แม่นเพิ่นสิมาซอยอีก
อ่า อื
เพิ่น
ม
ความหวังของเพิ่นน่ะมาซอยอ้ายนะ สามสี่มื้อพุ่นแหละ
เออ อ๋อ
มาซอยให้
พอเลยว่า
เออดึงอ้ายขึ้นมาฮอดพี่ สามสี่มื้อพุ่นแหละ
ก็ดีแหละเพราะว่า
อืม
ครอบครัวอ้ายเพิ่นก็
ยังทุกข์อยู่
ยังทุกข์ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ค่อยมีปานใดคือกันเนาะ
อืมบ่มีปานใด เพิ่นบ่
ไร่นาก็บ่มีมีแต่ของพ่อเฒ่า
มีแต่ของผู้เฒ่าแต่ว่า
แต่ว่า
ผู้เฒ่าให้ออกเรือนก็เลยก็ออกตัดสินใจกระตุกกระท่อมนี้
เออ
เพิ่นก็ตั้งตัวตั้งตนบ่ได้ แบบ กะทันหันเพิ่นเอาออกหั้น
อืม เนาะ
ถ้าเว้าน้อยบ่เชื่อก็ลองไปเบิ่งกระท่อมเพิ่นนั่นแหละ
เพิ่นก็เลย อันมาซอยมาซอยไอ้วินพอได้ว่ายามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ มาซอยกันพอได้แบ่งข้าวแบ่งน้ำให้กันเวลาบัดนั้นเนาะ
แม่นพอได้ ครับ เราก็เป็นเป็นคนดีแหละสองมาก็คนสัตย์ซื่อแบบแบบเดียวกับข้อยแหละแบบเว้าตรงๆโลด
นั่นแหละ อืม โดย
มีก็ว่ามีทุกข์ก็บ่ทุกข์ทุกข์ตอนนี้ยังทุกข์อยู่เพิ่นน่ะ
โดยโดย
แต่ว่าเรือนชานก็ส่ำหั้นแหละ
เอ๊ะ
เวลาสิพักผ่อนก็ได้นอนกระด้าง
ได้นอนกะลาง
เออได้นอนกระด้างแบบคือเพิ่นมันในกกล้วยน่ะ
อ๋อ
แบบนั้นแหละ
เฮ็ดจั่งซั้นเลยมุงผ้าแบบนั้นเลยบ่
แบบนั้นอ้อมเลยอ้อมคืออันนี้เลย
อ๋อ
แต่ว่าสังกะสีหั่น
แล้วออกเดือนใดออกเรือนเดือนใด
เดือนใดอะเอา
ปีนี้บ่ปี
ปีปีนี้แหละ
เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
บ่เฒ่าได้หนี้
พอเฒ่าไรนี้ออกเออ
บอกตรงๆซะ ได้ให้ออกเรือน บัดนี้ก็ตั้งโตตั้งตนบ่ได้แต่ว่าข้อยตัดสินใจอีต้นน้องก็เด้อคือเห็นเขาดี
อ๋อ
มีแต่นี่แหละดึงข้อยลงไปลงมาหั้นเบิ่งข้อยได้
อืม แม่นบ่
เวลาข้อยมาพี่ข้อยก็ฝากฝังว่าเบิ่งเรือนเบิ่งซานเด้อเขาก็เบิ่งให้
อ๋อ
ข้อยเชื่อใจเขาคนซื่อ
โดยโดย
อืม
ไปนั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวอ้ายเพิ่นก็สิกลับเดี๋ยวเราก็สิไปเฮ็ด ภารกิจเราให้มันแล้วเนาะเดี๋ยวเอา ปลาทูไปแจก ให้คนก่อนพี่น้องเอ้ย จักใหญ่จักทงแหละเดี๋ยวเราก็
โอ๊ยปลาทูมันอยู่ไหนวะ
ไปเบิ่งกันอยู่พุ่นแหละ
ขอโทษจ้ะ
ไปเดินทางกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ป้าให้อ้ายเพิ่นอาบน้ำแล้วก็เพิ่นก็สิกลับ ปลาทูแลกยิ้ม อีพีนี่ ไอ้ <laughs> ครอบครัวไอ้วินยังอันปลาทูยังย่างอยู่บ่ของเฮา ย่างอยู่ติเนาะ
ยังหลายอยู่
ย่างอยู่ เออย่างอยู่ ก็เลยอันนี้ ไปแจกให้คนอื่นก่อน
จุงรถแดนแม่นบ่
ฮะ
ยาจุงรถแดนบ่งาน
บ่ไปกับน้องอันไปพี่น้อง เดี๋ยวตามไปเรื่องว่าบ่นั้นสิเอาไปแจก ผู้ใดแน่เนาะ
อีกเนาะ
<laughs>
ไปไส
มานี่แหละ
นั่นนี่แหละ
ลำล่าแล้วแล้วบ่
แล้วแล้ว
แล้วเบิดเลย
เออ
เฮ็ดอีสั่งแต่ละมื้อ
เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ซื่อๆ
อยู่ซื่อๆ
เออ
<laughs> มื้อนี้เฮ็ดคอนเทนต์เด้อพี่น้องเอ้ย ยิ้มให้เบิ่งหน่อยติ เอ
<laughs>
อ
ยิ้มไกลๆนี่ติว่าบัดนี้
ยิ้มอีกหน่อยติ
หิวอ่ะ
เอ
เอออ่ะขอบใจ
อ ยิ้มแลกปลาทูมื้อนี้
ได้บ่
แม่น กินข้าวกับหยัง
ว่า
ตอนแรกนี่กะว่า
ว่าสิหาบักแตงไปตำ
หาองแตงไปตำ
เออ
หรือเอาไปเอาไปปิ้ง <laughs>
ปิ้งเอาเอาไปป่นกินกับบักแตงพอดี
เออ
เออ
บักแตงบักถั่วเลาหลายหลาย
พอดีเนาะ อันนี้บ่ทอดเนาะ
แม่นแหละ
โดย เพิ่นก็ดำแล้วแล้วนะเพิ่น
เออ
อันนี้เอาปลาทูมาให้ไว้ เฮ็ดกินตอนแลง
แม่น อ่ะขอบใจ
โดย อันนี้นะ ได้บ่
ยังบ่ทันคิด
เออมาจากไหน
ฮะ
มาจากไหน
มานี่แหละมาเด่นน้ำ
ไล่ว่าไปสอนที่
ได้จะได้บ่
ไล่อยู่กับอะไร
บ่หลาย
ต้องมุ่งน้อยแน่เลย
สมุงหน่อยเนาะ มาเหาะอยู่เด้อพี่น้องเฮือนต่อไปเฮายังจะคงวะสองเนาะปลาทูนะครับมานี้เออเจ้านั่นแหละหมอบเด้อเด้อ
อืม
เยี่ยม
ยิ้มเลยดิ
เยี่ยมเห็นเขียวก็ตีเออยิ้มแหลกปลาทูเด้อนี่เด้อเบิ่งเบิ่งขึ้นนี่ได้บ่ไปสวนกุ้งนะ
ได้อยู่บ่ได้
พอป่นอยู่บ่
พอปน
เออเอา
เอาขอบใจขอบใจ
อันนี้ก็คือเอามาแจกให้เอามาให้ใบเห็ดแนวอยู่แนวกิน
เอา
เห็นไปหาสอนกุ้งหรอก
เอาขอบใจขอบใจหลายๆ
ถ้านาก็ จะสิกินหมากินปลาทูเอา <laughs> อันนี้แม่นครอบครัวอันนั้นเนาะที่เพิ่นเฮ็ดชาวนาบ่าวน้อยให้ได้พี่น้องอยู่บางกอกเนาะพอดีถือโอกาสเอาปลาทูมาให้เฮาก็ซื้อมาบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยแจกให้ผู้ละเด็กละน้อย
เออเออ ขอบใจ
สวัสดี
สบายดี
เอื้อยอิหยังก็ชื่อจ้ะ
ชื่อจัน
เอื้อยจัน
โดย
อยู่กับไผอยู่จักคนนี่
อยู่กับลูกสามคน
อยู่กับลูกสามคนเอาเล็บปะผู้ใดซั่นนี่ป้าบ่
ป้า
แล้วมาอยู่นำบ่
บ่เพิ่นนั้นมาอันจอบเบิ่งหน้าโดย
มาจอบหน้า อ๋อมื้อนี้เฮ็ดคอนเทนต์อันยิ้มแลกปลาทูเนาะ
โดยเอาขอบใจเด้อโดยเด้อสบายดีได้เจอกันอีกแล้วขอบ่ใจหลายๆโดยไปโลกมันโดย
<laughs> เอ อไอ้ดังไปใส่ไปเฮ็ดเวียก ไปดกมัน อ๋อผัวเพิ่นไปดกมันเนาะมื้อนี้เอาปลาทูมาให้คนละเล็กละน้อยซื้อออนไลน์
โดยโดยเอาขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อขอบใจหลายๆโดย
เอาไว้เฮ็ดแนวกินตอนแลง โดย <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเอาเอาหำเอาอีกถุงหนึ่ง
ขอบใจอายเลยที่ลูก
ขอบใจเบิ่ง
ขอบใจเด้อ ที่ลูก
ขอบใจเด้อนบดีๆติ
ถูกเลยที่เดี๋ยวถูกเพิ่นเลยที่
โอ้ไปไปถุงหนึ่งซะเนาะมามาอัน <coughs> เฮ็ดหยังเอ่ยหยอ
ใส่ขี้ปลา
ใส่ขี้ปลาโอ้ได้ปลามาแต่ไสวะ
แล้วไปตีหม้อ
โอ้ไผไปตีหม้อง
พอเออ
ไอคอน ได้อยู่เนาะ
อืมพอได้กิน
พอได้กินลำแล้วบ่เด้อให้หน้า
ลำเดียวไว้แล้ว
เอาอันนี้มาให้
มาแต่ใส่
เงียบก่อนจังเอา อันนี้เฮ็ดคลิปเป็นยิ้มแลกวัตถุเด้อตัวนี้เด้อเออยิ้มหวานๆเบิ่งเฮือนผู้ใดเฮือนเจ้าบ่เนี่ย
บ่โอ้ไผสิมีเงินเฮ็ดเฮือนเฮ้ย
ไผซั่นมาเฮ็ดอยู่นี่
เฮือนอีจอน
เฮือนอีจอนโอ
อืม้
คือเก่งเด้อว่ามาเฮ็ดอันนั้น
หน่วยเขามีเงินเฮ้ย
แม่นบ่
เขาไปหาเงินอยู่ไทยเขาเก่งแต่ว่า
เออ ข้อยนึกว่าเฮือนเจ้าโอ้ข้อยคือว่าเอ้ยหยอกพี่ดึกเถอะว่ะ
หน่วยก็มีก็ดีเลย
ตอกเสาเทขาดเลย
<laughs>
<laughs> เอาอันนี้ไว้
เออ
ไปปิ้งไปป่น
เออผมขอบใจได้หลาย
เออน้อยๆดอกบ่หลายๆ
อืมอืม
แจกจ่ายคนละอัน
เออขอบใจขอบใจ
ขายดอกอันไอคอนแล้วก็รู้จักหาอยู่หากินเนาะ ตีหม้องพอได้กินพี่น้องเอ้ยไปไปไล่ต่อไปก่อนมันสิค่ำ
ไป
เอาสบายดีกล้องอ้ายแหน่
สวัสดีเด้อ
พี่น้องว่าสิ
พี่น้อง
ตัวอยู่กับไผ
อยู่กับลุงหลอด
จักคนอยู่เฮือน
หาบ่หรือหก
หกคน ลุงดอดแต่กับไผอีกไง
เบิดเท่านั้น
มาพี่นั่ง ซื้อจะได้อันนั้นลูกลุงดอดตัว
น้ำทิพย์
น้ำน้ำทิพย์มาพี่มาพี่ มาเข้ากล่องกับอ้ายแหน่
เอิ้นเบิ่งจอ
เกิดเบิ่ง
มาพี่นั่ง
ตัวกำลังเฮ็ดหยังน่ะ
โฮดผัก
อันนั้นนั่นนั่นนั่นตัวนั้นหั่นอิหยัง
หมูจักกับลุงหลอด
แม่นบ่เราสิต้มหยัง <laughs> พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิเอา ปลาทูให้เพิ่นเนาะ เอาไปกินเด้อ กินกับกินข้าวแลงกับหยังมื้อแลงนี่กะว่า
บ่จักคือกัน
บ่จักคือกัน ไผเป็นคนเฮ็ดกินแต่ละเทื่อ
ลุงหลอด
อืม ครอบครัวเพิ่นอยู่กันห้าคนเนาะ มี มีแต่เด็กน้อยนะเด็กน้อย อยู่ อ่ะ เงียบเบิ่งบาดหนึ่ง เงียบเห็นแขวเงียบไปพู
ปิ้นหน้ามาเกาะเงียบ
หายกดตะแกดเนาะเอ้า
เบิ่งอันหนึ่ง
ขอบใจไป
ขอบใจเด้อ
เอาไปป่นเด้อ ไปป่นนะ <laughs> มา แบ่งปลาทู อ่ะ พอเลยป่น เอาเลยแล้วเบิดแล้วบ่ดำให้ดำหน้า
แล้วแล้ว
อ่ะ เอาไปป่นก็ได้ไป
อ้าวขอบ หมกขอบใจเด้
เฮ็ดแนวกิน
อ
แม่น้องเกเนาะน้องเกไปไสเดี๋ยวนี้
อ่า เกกล้วยดูปวดอยู่ไหนพอ
กล้วยลูก โอ้
ใจได้หลาย
อยู่กันจักคนนี่
ห่วย สี่หกเจ็ดแปด
เจ็ดแปดคนเนาะ
แปดคน
ป้าโถ แปดคนพู
แปดคน
ไปพี่น้อง
ใจขอบใจ
ใจขอบใจ
อยู่กันสามคน
เออสามคน
ไผเฮ็ดกินแต่ละเทื่อ
เปลี่ยนที่กันเฮ็ด
เป็นที่กันเฮ็ด <laughs> เอาเอาให้สองถุงเด้อ
อ่าขอบใจขอบใจ
เอาไว้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเด้อ
เออ
เรื่อง
<laughs> <laughs> ไป
อาบะนั่นเพียงไว้โดด
เห็นบ่ ลูกแม่แมง น้อยๆ จักอยู่บ่ ลงไปเลย <laughs> ไปเอาไปไปเฮ็ดกินเด้อแม่ไป เบิดแหละพี่น้องเอ้ย เอาเมื่อ เมื่อเฮือนซะมันค่ำเลย เอาละ เอาละพี่น้อง บ่น้อยก็มาแต่แจกเครื่องแจกของเนาะเอ้ยแจกปลาทูเลยเนาะพี่น้องเอ้ย หวังว่าพ่อแม่พี่น้อง อาจจะมักคลิปแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่น้อยก็ตั้งใจเฮ็ดคลิป อัน คิดมาโดนน่ะพี่น้องคลิปแจก ปลาทูแจกแนวอยู่แนวกินเนาะเพราะว่าบางครั้งเราเห็น เห็นคนเขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นนะไปเฮ็ดนาจั่งซี้ ส่วนหลายเขาเจ้าก็ ยากนำแนวอยู่แนวกินเนาะจักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย แต่มื้อแต่ละมื้อบางเทื่อเพิ่นก็ไปหาสอนกุ้งสอนหยังก็บางเทื่อก็บ่ได้ คือบ่น้อยไปสอนกุ้งเมื่อวานนี้ เห็นครอบครัวอัน สาวกายเนาะเพิ่นไปสอนกุ้งมุ้งน้อยๆบางทีมันก็บ่ถูกหั้นนะ กว่าสิหาแนวอยู่แนวกินเราก็เลยคิดคอนเทนต์ว่า เอ้อซื้อปลาทู แนวง่ายๆเราเอามาแจกให้เพิ่นเพิ่นคือสิดีใจเนาะ ไว้เฮ็ด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหั้นแหละไว้ปิ้งไว้เอาะไว้หยังก็สร้างเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ยตามเพิ่น เราก็เลยเอามาแจกซะเพื่อเป็นประโยชน์เนาะ จะได้ก็ คลิปนี้บ่นั้นก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาติดตามรับชมจนจบจบคลิปเนาะ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคือสิมักคลิปแบบนี้อยู่เนาะ ถ้ามักก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องกดติดตามเนาะแล้วก็ อันคอมเมนต์ให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้องไปเจอกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะพ้อกันคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย